คือวันนี้ตามชื่อคลิปเลยก็คือตกแต่งห้องหลังจากที่ไม่ได้แต่งมาประมาณ1ปี ส่วนห้องทำงานมันคือโศกนาฏกรรมค่ะ อันนี้คือเก็บบ้างแล้วบางส่วนนะคะ จะย้ายเครื่องสำอางเนี่ยออกจากตู้นี้ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนมุมเล็กๆน้อยๆนะคะ เยอะเยอะเยอะอ้าว
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้
สวัสดีค่ะ ขอชมห้องใหม่หน่อยได้ไหมคะ ติดต่อจากช่อง Jane lalada ค่ะ
เชิญเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจน
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มันนั่งบนโซฟาเขียวแสนสวยค่ะ เพราะว่า อุ๊ย เข้าเฟรมเก่งมากคนนี้มาก คือวันนี้ตามชื่อคลิปเลยก็คือ มาตกแต่งห้องใหม่นะคะ หลังจากที่ไม่ได้แต่งมาประมาณ1ปีกว่าๆนะคะ คือมันมีเรื่องราวมันมี story หลังจากที่เราอยู่มาได้1ปีเนี่ย ในคลิปแรกถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูนะคะ เพราะว่าสภาพมันจะไม่ใช่แบบนี้ มันก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปนั่นแหละ แต่ว่าพอเราอยู่จริงๆแล้วอะฟังก์ชันมันไม่ได้ทุกคน อะไรที่เราซื้อใหม่อะมันใช้ได้ดีมากเยี่ยม แต่อะไรที่ยังติดอยู่ที่ห้องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโซฟาอันเก่าที่มันอยู่ที่ห้องเนี่ย มันใช้จริงไม่ได้เลยทุกคน คือ ต้องบอกเลยว่าไอตัวเขาเรียกอะไรตัวที่นั่งอะมันต่ำมาก แล้วก็ตัวพนักพิงอะคือตั้งตรงจิตอย่างนี้เลย แล้วพอเรานั่งอะ ปวดหลังที่สุดที่หนึ่ง มันก็เลยเกิดการแบบว่าเฮ้ยจะทำยังไงดี มีหลายเจนมากโซฟาในห้องนี้นะคะ อันนี้คือเจนที่4แล้วทุกคน อยากรู้ไหมว่าสภาพก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูภาพกีฬามันๆดีกว่าค่ะ Let's go อีเกียก็กำลังจะมาส่งแล้วนะคะ หน้าตาตอนนี้ดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ อย่าไปเน้นความสวยเน้นความเรียวค่ะ สั่งเป็นโซฟากับตู้นะคะ ตู้เอาไว้ในห้อง เพิ่มความสบายให้กับการใช้ชีวิตของเราในการดูทีวีนั่นเองนะคะ ก็ โอเค let's get it อันนี้นะคะก็คือสภาพหลังจากที่อยู่มา1ปีค่อนข้างยับเยินนิดนึงนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตู้รองเท้าก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโซฟาเล็กน้อย เนื่องจากว่าโซฟาที่เขาให้มาจากคอนโดเนี่ยมีความแข็งกร้าน สู้หลังสุดๆ คือหลังหักนะคะ นั่งไม่สบายก็ถามว่าอันนี้อันใหม่เนี่ยซื้อมาสบายไหม ก็ไม่ค่อย อันนั้นเป็นที่ประจำของไทก้านะทุกคน ข้างนอกก็จะมีความแบบตากถุงทงถุงเท้า อ่ะนะคะ เรียวสุดๆ เนี่ยปกติเจนก็จะนอนอย่างเงี้ย แล้วก็นอนที่พรมอะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบปวดหลังมากทุกคน เอ้ยประเดิมเหรอ ประเดิมก่อนใครเลย ก่อนใครเลยยังไม่เสร็จเลยลูก นั่นนะนั่นนะ นอนแล้วคนอันนี้นะคะก็จะเป็น
มีหมอนไว้กอดตอนดูหนังเลยสี่ใบ
โยโยโยอ้าวโยโยโย
ไหนอ่ะไม่เห็นจะโป่งเลย
นี่ไง บอกแล้ว โยโยโยอ้าวโยโยโย โยโยโยอ้าวโยโยไป
โยโยโยอ้าวโยโยโย
เฮ้ Oh my god
นี่จัดสวยแล้ว
ไม่ได้จัดแบบตั้งใจ
แต่ขอถ่ายรูปหน่อย มาให้ถ่ายโซฟา
สวยไหมลูก สวยไหม ส่วนห้องทำงานอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลย มันคือโศกนาฏกรรมค่ะ Are you ready? มันไม่มีอะไรเลียวไปกว่านี้แล้ว แทนแทนแทนทุกคนยังจำภาพเก่าได้หรือเปล่า เนี่ยโซฟาที่เจนบอกอ่ะ คือหลังหัก คือมันต่ำมาก เห็นป่ะตรงที่นั่งมันต่ำมาก พอมันต่ำแล้วอ่ะ ตรงเนี้ยคือสูงมาก แล้วมันนั่งมันพิงไม่ได้อ่ะ ทุกคนเข้าใจปะพยายามนั่งหลายรอบแล้วมันไม่ได้ ตรงนี้มันก็เลยกลายมาเป็นที่วางของทุกคน ซึ่งมันก็ฟังก์ชันไม่ตอบโจทย์เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบแก๊งกองรองเท้านะคะ ซึ่งตรงนู้นมีรองเท้าแล้ว ตรงนี้ก็มีรองเท้าอีกนะคะ เป็นคน FC รองเท้าค่ะ แล้วก็ อันนี้คือเก็บบ้างแล้วบางส่วนนะคะ คือมีแพลนว่าจะย้ายเครื่องสำอางเนี่ยออกจากตู้นี้ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยดูมีฟังก์ชันได้มากกว่าใส่เครื่องสำอางนะคะ เจนก็จะเอาไปใส่เป็นตู้เสื้อผ้าแทนนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าล้นตู้มาก แต่เครื่องสำอางเนี่ยมันยังใส่แบบในนี้ได้อยู่นะคะแล้วก็จะปรับเปลี่ยนมุมเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยปกติจะไม่ได้รกรุงรังแบบนี้นะทุกคน อย่าเข้าใจผิด ส่วนตรงนี้ที่คลิปแรกเนี่ยก็จะมีความแบบสวยงามวางของอะไรอย่างเป็นระเบียบ ตอนนี้ก็คือเป็นที่นี่จ้า เธอสูงแค่ไหน เธอเอากระเป๋าฉันไปจ้า3ใบเลย เป็นไงทุกคนเรียวไหม คือมันไม่มีอะไรเรียวไปกว่านี้แล้ว คือไม่ได้เป็นคนรกรุงรังนะ แต่ใช้จริง ตู้จากห้องนู้นนะคะ ก็จะมาวางตรงนี้ แล้วก็มีตู้ใหม่อีกข้างๆ ก็จะเป็น2ตู้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ายังมีพื้นที่เหลือก็เลยแบบเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าของเยอะมาก คือบอกจริงๆว่าอยู่คอนโดเนี้ย ฟังก์ชันมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตรงที่หลายๆอย่างมันเป็น built-in พอมันเป็น built-in เนี่ย เราไม่สามารถขยับขยายอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วของเยอะ เสื้อผ้าเยอะ ตู้เสื้อผ้าเล็ก มันก็เลยต้องเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเต็มห้องไปหมดแล้วจ้า อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าโซฟาของเจนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำเลยได้มาเป็นตัวนี้นะคะ เลือกอยู่นานมากเพราะว่านอกจากจะสวยแล้วเราจะต้องให้ฟังก์ชันมันใช้ได้จริงด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยเอาสวยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามินิมอลให้มันเข้ากับห้องหรือว่าตกแต่งห้องไม่ได้ต้องไปลองนั่ง พอไปลองนั่งตัวนี้คือแบบ love เลยมันได้เรื่องนะคะเนื่องจากว่ามีตรงนี้แล้ว แล้วก็มีตรงนี้ด้วย มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ต้องเบียดกันในการดูทีวี
มีสเปซ
มี space ของกันและกัน เมื่อวานลองนั่งแหละรู้สึกว่า มันปังตรงที่เหมือนเราอยู่กันคนละห้อง เขาอยู่ห้องนี้ดิฉันอยู่ห้องนั้นนึกออกปะแล้วก็มีอีก2ตัวอย่างนี้
เออ
นั่นแหละ เรื่องราวของโซฟาก็ประมาณนี้ แล้วก็จะบอกว่าราคาดีมากด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้สปอนจากอีเกียนะ 15,990 บาทโซฟา
ซักได้
อันนี้ความดีก็คือเขาสามารถถอดซักได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยเลือกสีเขียวมาเลย ตอนแรกก็ชั่งใจว่าเฮ้ยจะดีหรือเปล่า แต่สุดท้ายเอาสีเขียวมาเพราะว่ามันแบบมันจึ้งมากเลยทุกคน มันทำให้ห้องมันดูแบบมีสีสันมากขึ้น แล้วก็ดูไม่น่าเบื่อ อีก2ห้อง ทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องทำงานเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ให้เรียกว่าขยะดีกว่า อย่าไปเรียกว่าห้องทำงาน แล้วพอเก็บไปเก็บมาก็รู้แล้วว่าจะต้องมีตู้ใหม่ ก็เลยซื้อตู้ใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูดีกว่าว่าตอนเสร็จแล้วมันเป็นอย่างไร และนี่ก็คือห้องทำงานของเรานะคะ เหนื่อยมากกว่าจะได้สภาพนี้ทุกคน มันอาจจะไม่ได้แบบโปร่งโล่งขนาดนั้น เพราะว่าของมันเยอะจริงๆ แต่ว่าอันนี้ก็ทำได้เท่าที่จะทำได้แหละ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวอลเปเปอร์ที่เอารูป NewJeans เป็นหลักเลยแหละ NewJeans ก็จะเป็นน้องแฮรินนะคะ 1 2 แล้วก็ NewJeans ทั้งวงตรงนั้น แล้วก็มี NCT Dream มาด้วย แล้วก็จะเป็นโปสเตอร์เล็กๆน้อยๆที่เราแบบว่า ซื้อมาแปะนะคะ แล้วก็ปริ้นแปะอะไรแบบนี้เนาะ น่ารักมาก ชมตัวเองนะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าของต่างๆที่เราจับยัดไว้นะคะ จริงๆมันรกมากกว่านี้ แต่ว่าเคลียร์ไปแล้วมันก็เลยดูดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า อุปกรณ์ทำผมต่างๆนะคะ แล้วก็สต็อกของข้างล่างนะคะ จะเป็นแบบพวกของรีวิวต่างๆที่แบรนด์ส่งมาให้นะคะ เจนยังไม่ได้ใช้ เจนก็จะแยกไว้ว่าอันนี้ตัว อันนี้หน้า อันนี้ผม อันนี้เป็นเครื่องทำผมต่างๆ ไดร์เดยม้วนผมนะคะ แล้วก็หวี อันนี้ก็จะแบบจับใช้ง่ายๆ ก็คือแบบใช้ประจำ แล้วก็พวกเซรั่มใส่ผม แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ตรงนี้เลย จากนั้นก็จะเป็นโต๊ะตรงนี้เนี่ยเป็นแกงลิปมันเยอะมาก แล้วก็สกินแคร์นะคะ สกินแคร์นั่นเองนะคะ อันนี้แอบใส่เหรียญไว้นิดนึง ตรงนี้เนี่ยก็คือดันทุลังสุดๆ ตู้เนี้ยเขาเรียกอะไรลิ้นชักอันเนี้ยไม่แข็งแรงเลยนะทุกคน จริงๆอะไม่แนะนำเลยอยากขายทิ้งมาก ใครอยากได้ต่อก็มาเม้นได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยใส่เครื่องสำอางคือทั้งหมดที่มีในชีวิตแล้วมันหนักมากทุกคน คอนเทนต์แน่นมาก แล้วแบบมันจะชอบหลุดลงรางตรงเนี้ย สำหรับการใส่ของหนักๆคือไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แล้วแบบเฮ้ยใส่ของแบบเอกสารใส่แบบกระปุกกระปิกน่ารักน่ารักแบบเก็บอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะก็คือได้ แต่ถ้าแบบใส่อะไรที่มันแบบหนักๆอย่างเงี้ยอะเดี๋ยวเจนเปิดให้ดู อันนี้คือหนักมาก แปรงเปิงเนี่ย แล้วก็ส่วนโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น ตู้เก็บของขนาดใหญ่มาก สะใจสุดๆนะคะ เอาด้านบนก่อนละกัน ด้านบนเนี่ย ตรงนี้เจนก็จะใส่พวกน้ำหอมเล็กๆไว้นะคะ น้ำหอมเล็กๆ แล้วก็เป็น prop แบบ ที่สั่งมา แล้วก็อันนี้จะเป็น แกงน้ำหอมนั่นเองนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็อันนี้อยู่คงกระพันมากตั้งแต่ห้องเก่าแล้วนะคะ เป็นที่ใส่อ c เซสซอรี่แขวนไว้แบบนี้จะได้ไม่พันกัน แต่ถามว่าพันไหมพันจ้า แล้วก็กระจกอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่น เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าหลังจากจัดเสร็จแล้วมันเป็นประมาณไหนนะคะ ก็ข้างบนนี้เจนกะว่าเดี๋ยวจะใส่พวกของที่เป็นงานที่แบบว่าเตรียมถ่ายนะคะ ก็จะใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นโซนเหมือนของกระจุกกระจิกแบบว่าโปสเตอร์อัลบั้มต่างๆนู่นนี่นั่นเป็นของเกี่ยวกับแบบ จานสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แว่นตามาแอบตรงนี้นิดนึงนะคะ กระเป๋าที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็อันนี้สต็อกน้ำหอม ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบว่า อุปกรณ์ไอทีนิดหน่อย <laughs> แล้วก็ส่วนตู้นี้ข้างบนนั้นก็คือสำหรับ Foreo โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นแผ่นมาร์คเต็มๆนะคะ เยอะมากหลายสูตรนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกสต็อกของต่างๆนะคะ อันนี้รวมถุงผ้าไว้ด้วยกันทั้งหมดทุกอย่างนะคะ กล่อง iPad อะไรอย่างนี้ ก็ใส่ยัดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ถ่ายแล้วก็ของสำคัญอะไรแบบนี้นะ อุ๊ย แอบบอกไม่ได้ห้ามมาปล้นฉันนะ ไม่มีของมีค่าหรอกจริง ส่วนตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมก็คือเป็นของของครีมนะคะ ก็คือเป็นโต๊ะทำงานของครีมแบบว่าเอาไว้แพ็คของแพ็คแว่นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีเป็นสไตล์ของเขาให้เขาจัดเอาเองนะคะอ่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ ซึ่งไม่ขอถ่ายเตียงให้ดูแล้วกัน เพราะมันแอบน่ากลัวนิดนึง <laughs> อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเอารถเข็นโชว์อะไรประมาณเนี้ย เอามาใส่ไว้ในห้องนี้ แล้วก็ใส่พวกของแบรนด์ต่างๆ เครื่องเล่นแผ่นเสียงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตู้ที่บอกว่าเป็นตู้เครื่องสำอางเนี่ยลิ้นชักเครื่องสำอางเจนก็ย้ายมาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วคอนเทนต์แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะคะ อันนี้จะใส่พวกกางเกงที่ใส่บ่อยๆ หยิบใส่บ่อยๆนะคะ เพราะว่ากางเกงเจนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นเสื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ เสื้อตัวน้อยๆ แล้วก็มาเป็นชั้นที่2เนี่ย <laughs> ก็จะเป็นชุดนอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นเสื้อใส่อยู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะพับไว้ แล้วก็จะเป็นกระโปรง ช่วงนี้ใส่กระโปรงเยอะมาก ก็เลยหาที่เก็บให้เขา ก็จะเป็นกระโปรงอีกนะคะ กระโปรงก็จะมีหลายแบบมากตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแก๊งหมวกนะคะ ซึ่งเยอะมาก เป็น 30-40 ใบได้ จากนั้นน่ะก็จะเป็นตู้เก็บกระเป๋าที่แบบว่าค่อนข้างมีราคาประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบ ไม่ให้เขาเบียดกันมากนะคะ ใส่ห่อไว้อย่างดีนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของการ room tour เวอร์ชัน2นะคะทุกคน ก็คือมีความเปลี่ยนแปลงบ้าง มีความแบบจัดเก็บเป็นที่เป็นทางมีระเบียบมากขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่ในสภาพนี้นานได้แค่ไหนนะคะ แต่ว่าก็คุยกันแล้วว่าต้องช่วยกันทำความสะอาดบ่อยๆ แล้วก็จัดเก็บของบ่อยๆนะคะ ขอให้ฉันทำได้ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากได้พิกัดอะไรยังไงที่เจนไม่ได้ใส่ในคลิปเพิ่มเติมเนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไร หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ทุกคนจะชอบนะ เพราะเจนชอบมาก แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย